ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็นู่นนะคะ แบกแห่มาแล้วนะ ลูกน้องนะคะ ทีมงานพี่นุ้ยเองนะคะ แล้วนู่นก็อีกสองคนนะ อันนู้นนะมาจากในป่านะคะสองคนนู้นนะมาจากในป่านะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะหาปลาเป็นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่าเขาจะหาปลาได้หรือเปล่านะคะ ในวันนี้ วันนี้พี่นุ้ยก็เจออันนี้นะคะก็จะเป็นสาหร่ายนะ เราก็จะเอาไปให้พี่ต้นนะคะ ที่เขาขายในตลาดมันเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะอันนี้สาหร่ายแพรนะคะนี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปให้พี่ต้นนะเป็นเป็นแพรแพรแบบนี้นะคะ ว่าพี่ต้นเขาจะกินได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะแต่รู้ว่าตอนนี้คือหอยเยอะมากนะคะหอยเป็นตัวน้อยๆนะเยอะมาก นี่เลยนะคะ มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับผม
เอาพี่นุ้ยเอานี่มาฝาก
โอ้
สาหร่าย
กินไม่ได้กูนึกถึงพี่หนวดเลยไอ้เหี้ย
สาหร่ายแผ่น
พี่หนวดหลอกกินครั้งหนึ่งไง
มันกินไม่ได้
มันเป็นสาหร่ายแผ่น
มันต้องอยู่ในน้ำสะอาดมันถึงจะกินได้
มันกินไม่ได้มันสกปรกที่นี่น้ำสกปรกครับ
เหรอ
ขนาดบนเขายังกินไม่ได้เลยนับภาษาอะไรอะที่นี่ยังกินได้
เอาวันนี้นะคะสามคนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเทคนิคการทอดแหทอดเป็นกันไหม พี่ต้นทอดเป็นไหม พี่ต้นทอดเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
พี่มอส
ทอดไม่เป็น
แล้วใครทอดเป็นก็จะเป็นวิธีการลองก่อนนะเนี่ยซ้อมๆ อ่าได้ใช้ได้ใช้ได้
ได้
เฮ้ยอันนี้อันนี้บนบกนะเดี๋ยวมึงคอยดูในน้ำนะ
นึกถึงโรตีอะ
เอาแล้วเอาแล้วนะนี่คือวิธีการสาวเออสาวมันต้องค่อยๆเออ เออเออ อ่านี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสามคนนี้นะคะใครจะเป็นใครจะบานกว่ากันดีกว่า
ถ้าเป็นเรื่องยิงปลาที่สู้ตายวะ <laughs> ว่าแหนี่กูกบาล
<laughs> เอาพร้อมยังจะไปแล้วใช่ไหม อุ้ยมันยาวไปเปล่ามันยาวเกินมันจะเหวี่ยงไม่ได้ มันยาวเกิน
เหรอครับ
มันต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เอาแล้วนะคะ
อันนี้หลักสูตรจาก จากปอไหนครับ
เอ้ยอันนี้พี่มอสเข้าไปซ้อมมาแล้วกักตัวมาต้องสี่ปี
กูไม่ได้ไปกักตัวกูไปติดคุก
<laughs>
ครับ
บานด้วยเนี่ย
มันต้องมีเหยื่อไหมจริงๆมันต้อง
เนี่ยฮะตอนนี้เฮ้ยพี่มอสเชือกมึงอ๋อคนนั้นถือเชือกเหรอ
อ๋อมีคนถือเชือกให้คนนึง
นี่ฮะก็ไม่รู้ว่า
อาจจะได้ปลา
เออเฮ้ยอาจจะได้พวกปลาพวกฉลามอะไรอย่างงี้ไง
แซลมอน
ปลาแซลมอนเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวดูวิธีการเหวี่ยงก่อนแล้วกันนะคะ
ปลาวิ่งที่ไหนว่าย
เอาแล้วนะคะเราจะมาดูวงสวิงของ
ต้องต้องซุ่มปะค่อยๆย่องปะ
พี่มอสกันเฮ้ยมันต้องค่อยๆย่องนะเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะหนี เอาแล้วนะคะ เอาแล้ว จากเทคนิคนะคะในการดูแล้วนะคะเหวี่ยงไม่ไปแหติดข้างล่าง แหติดน้ำ <laughs>
เฮ้ยยังหวานหน่อยนึง
เฮ้ยถ้ามึงได้ปลาขึ้นมานี่แม่งโคตรฟุกเลยนะเว้ย
เนี่ยได้ปลาเนี่ย
ไหน
นี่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 
เออได้จริงเหรอ
เฮ้ยแม่งสุดยอดว่ะ
เฮ้ยได้ไงวะ
เฮ้ยปลาตาบอดเปล่าวะ เฮ้ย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 หลุดหลุดแล้ว
ปลาเป็น
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่ใช่ปลาตายปลาเป็น
เออค่อยๆมึงค่อยๆลูดลูดลูดค่อยๆลูดขึ้นฟัง
ไอปลาตัวที่เราเจอบอกว่าต้น
ค่อยๆลูดขึ้นฟัง
ไม่ใช่
เออ
นี่ไม่ตาย
เออเอาเลยสาวสาวเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ใครจะได้ปลาเยอะกว่ากัน มึงอย่าหมุนดิเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวปลาหลุดยกเลย เออ นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะคะ
เฮ้ย ก้อนหิน
ก้อนหินไม่นับนับปลาอย่างเดียว
เออมันก็น่าตื่นเต้นดี
เฮ้
เฮ้ยได้โอ้
ย
เฮ้ยได้ไงวะ
เฮ้ยได้สอง เฮ้ยได้กี่ตัวสองตัวไง
ไอ้คลิปมัน คลิปมันว่ายไม่เป็นเปล่า
อ่าไปสองตัว
เออได้สองตัวเว้ยเออเออเฮ้ยตอนนี้นะคะพี่มอสนะเป็นคนนำอยู่นะคะ
สองแต้มสองแต้ม
เออได้สองแต้มเออคนละเอาคนละกี่โคมดี
เดี๋ยวพอถึงตากูมึงจัดฉากเลยนะปลาตัวใหญ่
เฮ้ยเขาได้ยินกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาปลาชะโดให้ดูเลย
ไม่เป็น
นะคะมาดูวิธีการนะพี่ต้นแบบว่าไปอยู่บนป่าบนดอยมาเยอะนะคะเราจะดูวิธีการกักเก็บปลานะคะ
นี่ตาย
ฮะ
ตาย
ไหนอะ
ไม่ตายมันมีน้ำไม่ตาย
ขุดให้มันรูรูใหญ่กว่านี้ได้ไหมพี่ต้น
ต้นมึงช่วยก่อนดิ นี่ครับ
โอ้โหกู
มือมือได้ไหม
มือดีกว่ามั้ง นะคะตอนนี้นะคะเราก็มีบ่อวิเศษของเราแล้วนะคะไว้สำหรับกักเก็บปลานะคะนี่เออพี่มอสได้สองอ้าว
โอ้ตาย
ตายเลย
เฮ้ยนิ่งเลยวะ
พี่มอสได้แล้วนะคะได้สองแต้มแล้วนะคะ
ตามมึงละกูให้มึงก่อนเลยปะ
เออนะคะ
ขอขอทฤษฎีรอบได้ไหม
ตอนนี้นะพี่ต้นนะคะของพี่ต้นนี่อีกทีนึงนะนี่
ต้นกาก้าครับ
อันนู้นต้นอะไรอะ ต้นกระหล่ำ อันนู้นนะคะพี่ต้นกระหล่ำเขาปลูกกระหล่ำนะคะ นี่ฮะตอนนี้พี่มอสก็ต้องทำการช่วยนะ
มึงกางเหมือนมุ้งอ่ะแล้วก็ครอบมันอ่ะ
เห็นมอสไหมเมื่อกี้มันไม่ได้ม้วนเชือกนั่นเห็นไหมมันก็เลยพัน
เฮ้ยได้ปลาไงครับทุกคน เขาเรียกปลาอะไร
นี่นะ อันนี้นะเป็น
ปล่อยปะเขาจับอย่างนี้ป่ะพี่
ปลาสร้อย
จับอย่างนี้ป่ะ
ใช่ปลาสร้อยปลาสร้อย ถ้าปลาตะเพียนมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นปลาสร้อย
ปล่อยกูปล่อยกู
ไม่ใช่ อ่านี่นี่กำลังสอน เออ ไม่เป็นกับไม่เป็นกำลังสอนกัน <laughs>
จะรอดหรอวะ
ไม่รอด ดู
ใช่ใช่ไหม
แค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่รอด
เออมันหนีบตรงมือนิ้วชี้ไว้ด้วย
อันนี้
อีอันนี้ดิอันนี้ดิมันหนีบตรงมืออ่ะอันนี้เอออันนี้มันหนีบตรงมือ
ต้นมึงต้องไม่ซ้ำรอยนู่นๆตรงนู้นนู่น
อันนี้อันนี้อันนี้เวลาทอดนี่ปล่อยเลย
เออ โอ้โหเฮ้ยก้อนหินไม่ต้องใส่ไปอะเอาก้อนหินออกดิ
มึงเหวี่ยงแค่แหนะตัวไม่ต้องไปด้วยนะ
มันหนักมันหนักเออ เออไม่ต้องตามน้ำไปนะ
เอาเอาตัวไปด้วยดิ
<laughs>
นี่ฮะเอาแล้วนะคะไม่เป็นนะคะคนไม่เป็นกับคนไม่เป็นสอนกัน ตอนนี้พี่มอสนะนำอยู่นะคะได้สองตัวนะคะได้สองแต้ม
เดี๋ยวจะเอาประมาณสักสิบตัว
พี่ต้นจะเอากี่ตัว
สิบตัว
ไปหยิบปลาตัวอื่นมาปล่อยใส่ใช่ไหม
ไม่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  reaction
อ๋อต้องทอดเองใช่ไหม
อย่างช่องผมไม่เคย reaction อะไรอยู่แล้วครับ
นี่แบบจริงหมด
ทุกอย่างคือในสมจริงหมดใช่ครับ การนงการนอนป่าชีวิตรอดเนี่ยคือนอนจริงหมดครับ
นี่นะ อันนั้นอันนั้น อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นุ้ย
แค่ดูนะต้นว่าไม่บาด
เฮ้ยมึงตรงนี้ซ้ำรอยอ่ะไม่ได้มึงต้อง
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เอา
เออเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยนี่นี่ต้นตรงน้ำไหลนี่สักสูตรกูตรงนี้นี่เออโอ้โหมึงไล่ป่างั้นหมด
เออ
ไล่ขึ้นไงไล่ขึ้น
เอาแล้วนะคะ ต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวปลามันหนี
ขามึงสั้นหรือตัวมึงสั้นวะ
เอาจริงๆนะ
อะไรวะ
หมดแรงแล้วเนี่ย
มึงคุยกับกล้องไม่ได้คุยกับกู
หมดแรงแล้วตอนนี้หมดแรงไม่มีจะไม่จะไม่มีแรงเหวี่ยงแล้วฮะเอาเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ปลาแตกหมดแล้ว
เอาอะไรเอาเลย
เขาเหวี่ยงไง
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออสามสองหนึ่งไปเออ
เออ เออเฮ้ยพอได้เว้ยพอได้เว้ย
จับเชือกดูดิจับเชือกดูดิวะ
เฮ้ยพอได้เว้ยได้เว้ย บานอยู่บานอยู่
อันนี้ครั้งแรกครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่า
อย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ยังไม่เคยเลย
ดูท่าแล้ว
ต้องกดต่ำๆต้องกดต่ำๆเออ
ไม่น่าจะได้นะ
มึงก็ เงี้ยเรื่องเหมือนหมา
ไม่ได้มันไม่บานอ่ะ
ไหม กลับเขาไปป่ะมึงอะ
เอาแล้วนะ เออนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ไม่น่าจะได้นะ
มันไม่บาน
ทำไมไม่ได้วะ
มันไม่บานเลยได้แต่ก้อนหินมันเต็มเลย
อ่าได้แต่ก้อนหินมาเต็มเลยนะคะ โอ้โห
ไม่ได้อะ
มา
ไม่ได้เอาแล้วตอนนี้
ไม่อยากคุยว่ะ
เออตอนนี้ตาพี่ต้น
สอนหน่อย
กัดก้านะคะ
เฮ้ยถือเอาโทรศัพท์ไปดิ
ก็ไม่อยากจะคุยเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ไม่ได้โม้หรือเปล่า
ผมนี่แบบราชาแห่งการหาปลาแล้วไม่ว่าจะบนภูเขาหรือไม่ก็ภาคกลาง
ดำน้ำยิงปลานะ
ใช่ คนอื่นเขาดำผมนี่ซ้อนเลย
อันนี้มันง่ายกว่าอีกนะเนี่ยอันนี้มันไม่เปียกเยอะนะเนี่ย
ครับ ไอโค้ดครับ
เอออย่าไปทำเอ้ยมันบอกว่าไม่ต้องทำให้มันมอส
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันบอกจะบอกแบบนี้
เอาจับ
เฮ้ยยังไงวะ
เออ
ยังไงต้องสอนแล้ว
เอาจับที่เนี่ย
อ่ะอ่ะจับอ่ะ ไงต่อ เงี้ยคือแบบเรียนมาน้อย
อ้าว
เอาอย่างไงวะเนี่ย
อ้าวไม่ตกลงใครมันเป็นคนทอดวะเนี่ย
เฮ้ย เอาจับเอาจับใส่บนหุ่นเลยได้ไหม
เออแต่มึงต้องดึงขึ้นไปอีกกว่านั้นอีกหน่อยอีกอีกทบนึงเพราะมัน
อย่างนี้เหรอ
มันตัวมันไม่สูง
อันนี้ต้องจับอย่างนี้อ่ะ
เออเอา
จับไว้
เอาละครับ นะครับมี
เออมีผู้ช่วยมีผู้ช่วย
มีผู้ช่วยอะครับ ก้อนหินบานเลยอ่ะกูหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
หนักก้อนหินใช่ไหม
หนักใช่
อ๋อนี่ชี้เก็บไว้
จะรอดไหมเนี่ย
เอามือนี้ปล่อยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
กูว่าก็มุมมุม
มั่วแล้ว
อะไรวะ
เออแกล้งมันสักครั้งก็ดีวะ
อ่ะโอเค
จับเงี้ย มันทำไมมันรู้สึกเหมือนแบบ
ไม่ใช่มึงต้องจับเอานิ้วมาอีกด้านหนึ่งดิเออ เออ
อ้า
เออเฮ้ยมึงต้องย่องมึงต้องย่องเฮ้ยมึงขึ้นเหนือเลยขึ้นเหนือเลยมึงเชื่อกู
ตรงไหนน้ำลึกตรงไหนมีปลา
นู่นเลย
ไม่เคยทอดอ่ะ พร้อมไหมเอาแบบนี้
เออ
เออเหวี่ยงเหวี่ยงอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เอ้ยเอาเลยเลย
เออเอาเลย <laughs> อ้าวมึงไม่มึงไม่ดึงเชือกไว้แล้ว เฮ้ยกูว่ามึงได้ปลาแน่เลย
ถ้าเกิดปลาติดนี่คือโง่จัด เฮ้ยงูเหลือมเปล่าวะ
เออ เอาแล้วนะตอนนี้พี่ต้นจะได้ปลาหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้เลยเนี่ยมึงบอกว่าอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่มอสโชว์ทักษะในการหว่าน
เออเอาหินออกก่อน
เออต้องเอาหินออกก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันร้อยดิ
โอ้โห
โอ้โหสมบัติ
หินนี่นับไหม หินนี่นับแต้มด้วยไหม
เออหรือว่าจะเอาแบบ
ว่าได้หินดีกว่า
ไขหวานไขหวานได้หินไง
ใช่
ปลามันยากไปใช่ไหม
ปลามันอยาก
เอาวันนี้นะคะพี่นุ้ยก็นะคะมีพี่มอสนะเป็นผู้ชนะคนเดียวนะคะเนื่องจากได้ปลา
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วปลาสองตัวกินได้ทั้งหมู่บ้านเลย
ก็แบบต้มเอาน้ำเยอะๆไงต้มซดน้ำไง
ใช่ ใช่
นะคะก็วันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะพี่ต้นกัดก้านะคะแล้วก็นะคะพี่ต้นด้วยนะคะแล้วก็
ครับเดี๋ยวกลับเขาละ
พี่มอสนะกบมอสนะคะวันนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะพี่มอสชนะคนเดียวเลยนะคะ ก็ยังไงนะถ้าคนไหนนะชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel อย่าลืมไปกดติดตามให้พี่ต้นด้วยนะคะพี่ต้นกัดก้านะคะอย่าลืมไปกดให้เขาด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้พี่ต้นก็จะทำการ ปล่อยปลานะคะ
ต้องหักคอก่อนมาถึงปล่อย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะปล่อยจริงๆปล่อยจริงๆปล่อยให้ดูเลย
อ่ะป้าย
อ้าวปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เขาต้องปล่อยค่อยๆแบบนี้ดิ
อ่า
เออเนี่ยเขาจะได้เห็นกันนะ
เฮ้ยจับได้ด้วย ตายเลย
อ้าว นั่น
<laughs> ยังไม่ตาย <laughs> ไปแล้ว